คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในสวนยางพาราของชาวบ้านในตำบลช้างทูนจังหวัดตราดครับช่วงนี้ชาวบ้านที่นี่ครับเขาจะไปหาตัดเอากล้วยพระมาทำกินกันซึ่งกล้วยชนิดนี้เป็นกล้วยที่แปลกไม่เหมือนใครครับเพราะว่าถ้าชาวบ้านตัดเอาไปกินแล้วมันจะตายทันทีและมันเป็นกล้วยที่ไม่มีการแตกหน่อเดี๋ยวตามผมไปดูครับ วันนี้ผมต้องตามแม่สำเนาชาวบ้านในตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเข้าไปในสวนยางพาราเพื่อจะไปหาตัดต้นกล้วยพระกันครับ ชาวบ้านในตำบลช้างทูนเล่าว่าปัจจุบันนี้กล้วยพระเป็นวัตถุดิบจะนำไปทำอาหารที่กำลังหายากขึ้นไปทุกทีครับ เพราะว่ากล้วยชนิดนี้ไม่มีหน่อและโตขึ้นมาได้ด้วยการใช้เม็ดของมันเท่านั้นครับ วิธีการตัดชาวบ้านจะเลือกดูต้นที่ยังสาวอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนหรือเป็นต้นที่ยังไม่เคยออกปลีกล้วยมาก่อน โดยชาวบ้านเขาจะเลือกตัดเอาตรงบริเวณโคนต้นแบบนี้ครับ แต่ที่สำคัญเมื่อเราตัดกล้วยพระไปแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีก แตกต่างจากกล้วยทั่วๆไปครับที่จะขึ้นเป็นกอใหญ่ๆและยังแตกหน่อออกไปได้อีกเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นกล้วยพระชนิดนี้แล้วมันจะโตขึ้นมามีลักษณะเป็นลำต้นเดี่ยวแบบนี้และเมื่อตัดไปแล้วมันก็จะตายทันทีครับ
สมัยโบราณโบราณนั้นก็ไฟไหม้ป่าไหม้นั่นก็นกก็คงจะเอาไปกินไปขี้แล้วเขาก็มีพืชมีพันธุ์เนาะแต่ก่อนเขาไม่ไม่หาไม่หวงเรื่องการเผาป่าเผาดงเนาะเออแล้วเขาก็ เอามีคนมาปลูกมานั่นแล้วนกมันก็ขี่ไปจน
แล้ววิธีการตัดมันต้องดูยังไงตอนที่มันเราจะเริ่มตัดอะแม่
คือเราดูอย่าเอาต้นแก่ไงต้นที่กำลังสาวๆรุ่นๆมันอ่ะเอามาแกงอะนะคือเราต้องเอาต้นสาวๆที่มันยังสูงแค่นี้ ถ้าใหญ่ไปมันเราแบกนักไม่ใช่ไร
อ๋อ อ๋อต้นสาวๆหน่อย
<laughs> คือต้นเขาจะใหญ่มากไง
แล้วทำไมเราต้องตัดถึงโคน
ก็เอาบนมันก็แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเล่ามาก็เขามีพืชมีพันธุ์มาโดยเมล็ดโดยตรงเลย คือไม่ไม่มีหนอขยายพันธุ์ คือถ้าไม่มีลูกก็คือศูนย์ไปเลยถ้าเราไม่ได้ปล่อยเขาให้ไว้มีลูกมีเต่านะ อืมเขาก็ศูนย์ไป
อ๋อเป็นเพราะว่าถ้าเราตัดแล้วนี่ตายแล้วตายเลย
ยัง ตายเลยไม่มีพืชมีพันธุ์ต่อ อ่า
มันจะขึ้นด้วยวิธีการเม็ดของมันอย่างเดียว
เม็ดอย่างเดียว
อ๋อเห็นแม่บอกว่าไอตัวหวีมันพอออกมาทำไมมันต้องมีกาบห่อไว้ด้วย
ก็กาบเขานี่ก็จะห่อลูกของเขาไม่รู้ว่าลูกเขาแก่หรือสุกหรือเมื่อหรือยังไงนี่จนว่าต้นเขาตายไปด้วยกันเนี่ย ถึงได้รู้ว่าเออเขาสุกเขาแก่แล้วนั่นก็
ไม่เหมือนอย่างกล้วยที่เราเคยเห็นทั่วไปที่
ไม่ไม่
กาบมันจะหลุดไปใช่ไหมแต่อันนี้มันจะห่อลูกไม่เห็นเลย
เออพอ ห่อตลอดปลีเขาก็ย่อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็บานจนนั่นแหละ
จนตายไปเองเลย
เออจนตายไปเอง เออ
แสดงว่าถ้าเรากินกันโดยที่เราไม่ยอมให้มันมีเม็ดหรือมีลูกเนี่ยถ้าตัดกินอย่างเดียวเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ได้
น่ะอย่างที่อื่นที่อื่นเขาก็สูญไปหมดแล้วยังเหลือที่นี่ที่เดียว ที่ยังอยู่ <laughs> คือว่าเขาจะต้องมีต้นเก่าต้นแก่ไว้ต้นหรือสองต้นให้มีขยายพันธุ์ เออเขาจะไม่กินให้หมด
นอกจากลำต้นกล้วยพระแล้วก้านใบก็ยังนำไปทำอาหารได้อีกด้วยครับ ทำให้อาหารพื้นบ้านของผมวันนี้มีอยู่สองจานด้วยกันก็คือแกงกล้วยพระใส่ไก่บ้านกับลาบปลาดุกใส่ก้านใบกล้วยพระครับ ให้เริ่มจากลอกเยื่อนอกลำต้นออกหั่นเป็นชิ้นแช่ในน้ำผสมเกลือตั้งหัวกะทิให้เดือดใส่พริกแกงกะทิลงไปเคี่ยวจนแตกมันใส่เนื้อไก่บ้านลงไปเอาไปรวนจนสุกใส่กล้วยพระที่หั่นไว้รอจนสุกครับใส่หางกะทิปรุงรสแล้วก็ใส่ใบมะกรูดปิดท้ายครับ ส่วนลาบปลาดุกใส่กล้วยพระให้ลอกเอาเยื่อก้านใบออกเอามาสับกับเนื้อปลาดุกจากนั้นเอาไปคลุกเคล้ากับหอมแดงต้นหอมผักชีข้าวคั่วปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาน้ำตาลและพริกป่นครับ
คือเราก็เอามาปอกเอากาบอันนี้ออกกาบที่มันแก่นะกาบแก่ออกปุ๊บเราก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาน้ำเอาเกลือใส่ในน้ำมาก็มาถึงพอตัดแล้วเราก็ปอกปอกเอาเหยื่อเนี่ยเหยื่อเหยื่อนี่ออก
ครับ
เหยื่อออกแล้วเราก็ฝานเป็น ชิ้นเล็กๆเล็กๆเอ่อพอฝานเสร็จเราก็แช่เกลือไว้
อ่า
สักเดี๋ยวนึงเราก็ขยำยำยำให้มันนุ่มเนาะให้มันนุ่ม
เพื่ออะไรเพื่อเพื่อเพื่อนุ่ม
อ่าให้มันนุ่ม
แล้วก็ล้างยางมันด้วยใช่ไหมแม่
ล้างยางมันด้วยไม่ให้มันดำด้วย
อ่า อ่า
อ่าแล้วทีนี้เราก็คั่นกะทิใส่กระทะ คั่นกะทิใส่กระทะเคี่ยวให้แตกตาแล้วก็เอาน้ำพริกแกงลงไปคน คนไปคนมาให้หอมแล้วก็เอาไก่ลงไป
อืม
ไก่ต้องเป็นไก่บ้านเลยนะ
ไก่บ้าน
อ่าไก่ เนื้อเปื่อยๆก็ไม่ไม่อร่อย
ไก่เนื้อไม่ได้เนาะ
อ่าเอาไก่ลงไปรวนพอสุกดีก็เอาไอ้หยวกนี่ ลงไปในกระทะแล้วก็คนพลิกไปพลิกมาสักประมาณสิบห้านาที
ไออ่า
แล้วก็เอาหางกะทิใส่
อืม
หางกะทิใส่ตั้งให้เดือดใส่หางกะทิลงไปห้ามคน
เพราะอะไร
เพราะว่า กลิ่นคาวมันจะขึ้นโบราณเขาห้ามอย่างนี้นะโบราณเขาไม่ให้คนเพราะว่าระหว่างที่ยังไม่เดือดนี่ความคาวของ อาหารบางชนิด อืมมันก็จะคาวขึ้นเนาะอืมมันก็จะไม่มันมันจะไม่อร่อยนะ
ครับ
ต้องให้เดือดดีๆแล้วก็คนพลิก แล้วก็ ชิมได้
ได้รส
รสชาติดีแล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ลงไป
ใส่ปิดท้าย
อ่า
และไอเมนูอีกอันหนึ่งที่แม่บอกว่ามันเอาไปลาบปลาดุกเนี่ยเอาก้านมันอ่ะ
อาการมันนี่นะคือเราย่างปลาดุกให้สุก
ครับ
แต่คนชอบสุกก็ต้องสุกถ้าคนชอบไม่ค่อยชอบสุกน้ำตกน้ำตกก็ได้นะนำมาสับปลาดุกดีแล้วก็ปอกก้านกล้วยนี่
ครับ
ปอกอันนี้เอาอันนี้ออกอ่าแล้วก็ซอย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 บีบบีบก่อนนะต้องบีบเอาน้ำในนี่ออกก่อนนะ
ครับครับ
บีบออกแล้วเราก็ซอยซอยซอยสับปนกับปลา สับปนกับปลาเสร็จ แล้วก็ใช้เครื่องลงไป
มีอะไรบ้างเครื่องมัน
มีมีพริกเครื่องลาบ เราจะลาบกับพริกป่นก็ได้เราจะลาบกับพริกเครื่องก็ได้พริกเอ่อพริกแกงเนี่ย อืมแล้วก็มีต้นหอมผักชีหัวหอม ใส่ไป ใบสะระแหน่ เอ่อถ้า
ที่นี่ใส่ข้าวคั่วไหม ลาบที่นี่
ใส่
ใส่ด้วยเนาะ
อ่าใส่ต้องใส่ละข้าวคั่วถ้าเป็นก้อยเป็นนี่ไม่ใส่
เราใส่ ก็เหมือนลาบทั่วไป
อ่าเหมือนลาบทั่วไป
เพียงแต่ว่ามันจะมีปลาดุกกับตัวก้านก้านกล้วยกล้วยพระ
กับอ่าก้านกล้วยอ่าก้านกล้วยพระนี่
ชาวบ้านช้างทูนหรือชองสำเรมีวิถีชีวิตอยู่กันแบบเรียบง่ายครับ โดยอาหารพื้นบ้านจากกล้วยพระที่ผมลองชิมในวันนี้แม่สำเนาบอกว่าปัจจุบันหากินไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ เพราะว่ากล้วยพระกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากแถบนี้จึงทำให้ชาวบ้านบางคนต้องเริ่มหันมาเพาะเมล็ดพันธุ์กล้วยพระและนำไปปลูกทดแทนต้นเก่าที่ถูกตัดไปกินกันจนเกือบจะหมดแล้วล่ะครับ
ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตัวแกง กล้วยพระที่ใส่ไก่บ้านเนี่ยนะฮะ ตัวเนื้อของตัวกล้วยพระเอง มันก็จะมีความเหนียวกรุบๆเข้ากันนะฮะจะไม่มีรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นยางมันหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบแกงไก่กะทิธรรมดา แต่ที่เด็ดที่แปลกสำหรับผมครับ ผมเคยไปลองชิมเมนูลาบปลาดุกมาหลายที่แล้วผมเพิ่งมาเจอที่นี่ที่แรกครับที่ลาบปลาดุกเขาก็คล้ายๆกับที่เราเคยเห็นทั่วไปแต่เขาจะเอา ตัวก้านนะฮะไม่ใช่ตัวหยวกที่เป็นที่เราทำแกงนี้จะเป็นคนละส่วนกันนะอันนี้จะเป็นตัวหยวกอันนี้จะเป็นตัวก้าน เขาตัวก้านมันครับเหมือนก้านใบตองที่รู้จัก มาปอกเอาเยื่อข้างนอกออกแล้วก็ แล้วก็เอามาสับ ละเอียดเล็กๆๆๆๆหน่อยแล้วก็ไปคลุกเคล้าเข้ากับตัวปลาแล้วก็มาทำคลุกกันพอผมกินแล้วเนี่ยรสชาติ ตัวเหยือก ตัวก้านกล้วยกับตัวปลาดุกเข้ากันนะฮะ ไม่มีรสเขาจะใช้ตัวน้ำเกลือเป็นตัวที่ ตัวตัด ตัดตัวตัดยางมันอืม คือทาง ป้าเขาเนี่ย ทางแม่ที่เราทำให้กินเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นอาหารดั้งเดิมของคนชองที่นี่นะฮะ ถ้าหากินไม่ค่อยได้ง่ายปัจจุบันนี้หาคนทำเป็นยากแล้ว ถ้าอยากจะลองต้องมาที่นี่ครับ คนชองที่ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ